แกะกล่องครับ กับพัดลม มอเตอร์ ดี ซี Master Cool สิบหก นิ้ว สำหรับคนที่นิยม ดี ซี นะครับ ก็คือตอนนี้กำลังเริ่ม ฮิตแล้ว ก็คือใช้มอเตอร์ brushless นะครับ ตัวนี้ สามสิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ เป็นมอเตอร์ ดี ซี brushless ของ Master Cool มีมอกรับรอง ราคาพร้อมส่ง รวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Shopee Lazada นี่แบรนด์นี้ อ่า มาดูกันนี่ฮะ ดี ซี นะครับ เสียบโชะกด on power นี่ครับ อันนี้แรงลมที่ สิบสอง มีทั้งหมด สิบห้า ระดับ นี่นะ อ่า มี ทู high สาม H อ่า สี่ H หรือจะหมุนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีปุ่มส่าย พอปุ่มส่ายปุ๊บ ไฟก็จะมาเข้ามอเตอร์ส่ายตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ส่ายตัวหนึ่ง นะเป็น ดี ซี มอเตอร์ เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยมี power supply ยี่สิบสี่ โวลต์ สามารถ เปิดหลังเจาะก็ได้ แต่ถ้าเกิดบางคนบอก เอ้ย เดี๋ยวกลัวเสียครับ เงินประกัน ประเข้าวัดรับประกันไง ก็ไม่ต้องไปดัดแปลงมันนะครับ หรือใครที่นิยมดัดแปลงก็เอาพัดลมเก่า มาเปลี่ยนเอามอเตอร์ตัวเนี้ยใส่ มอเตอร์ขายอยู่ ห้าร้อย กว่าบาท หกร้อย switching อีก แปดสิบ บาท เบ็ดเสร็จ เจ็ดแปดร้อย บาทแล้ว ได้พัดลมเก่าอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้พัดลมใหม่ มีประกัน ใช้ ดี ซี ได้ เอ ซี ได้ นี่ลองสลับสายนะครับ ชึบ กลับข้างโชะบวกลบดูได้ได้ไหม switching เขารับไหม เหมือนเดิมนะครับ นี่ใช้งานได้ แจ่มแจ๋ว ดี ซี Direct ร้อนนี้คลายร้อน ขอบคุณที่รับชม